สวัสดีครับ สวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นดาวโจนส์เช้านะครับ หุ้นดาวโจนส์เช้าของวันที่ 23 นะครับ กันยายน 2565 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับ วันศุกร์สีฟ้าสีฟ้านะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ หุ้นดาวโจนส์นี้จะมีเฉพาะวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์หยุดนะ แล้วก็ออกเวลาตี 3:05 น.ของทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ช่อง VIP ก็ยินดีที่จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้มีความสุขกับการลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ ส่วนท่านใดจะนำไปใช้ในการอย่างอื่นก็ขอให้พิจารณาดูให้ดีก่อนนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านเลือกชมเลือกลุ้นได้เลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะแนวทางก็ตามนี้นะครับ ชมชอบ ชนชอบค่อยจัดนะครับ ไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับ ก็ ขอขอบพระคุณนะครับ กดติดตามด้วยนะกดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับดาวโจนส์เช้า 6 กับ 7 นะครับ ตัวรองคือ 5 นะครับ ขอเน้นที่ 7 นะครับ 79 97 70 07 71 17 72 27 นะครับ ส่วน 6 นะครับ 6 ก็ 06 60 16 61 26 62 36 63 นะครับ ตัวรองคือ 5 นะครับ 50 05 51 15 52 25 53 35 ลองนะใครชอบตัวรองก็จัดไปนะครับ ส่วนรูดนะครับ 6 กับ 7 นะครับ ชอบส่วนตัวคือ 7 นะ ชอบส่วนตัวคือ 7 ใครชอบด้วยก็ว่ากันไป ใครไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ ดาวโจนส์เช้านะครับ ดาวโจนส์เช้า ของวันที่ 23 วันศุกร์นะครับ เช้าวันศุกร์นะครับ ตี 3:05 น.นะครับ ใครตื่นทันก็ตื่นมาลุ้น ใครตื่นไม่ทันก็มาลุ้นตอนเช้าๆเอานะครับ ประมาณนี้นะก็ขอขอบพระคุณนะครับ ตอนเช้าขึ้นมาก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆเฮงๆนะ เงินทองไหลมาเทมาสิ่งดีๆหลั่งไหลมาหาเรานะครับ เพราะว่าเราคิดดีทำดีมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับ ถ้าเกิดเราเริ่มต้น กับสิ่งที่ไม่ดี มันก็จะเป็นเหลวตลอดนะครับ ประมาณนี้นะ เพราะว่า ก็ คล้ายๆกับเราอันนั้นแหละ เป็นนั้นว่าขอให้โชคดีเฮงๆเฮงๆกันแล้วกันนะครับเช้ามานะเงินเงินเงินนะครับสำหรับเช้านี้ก็สวัสดีครับ